สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำวุ้นสวยๆนะคะ เป็นเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ เป็นวุ้นสีแดงกับสีขาว เป็นวุ้นกะทินะคะ จะอร่อยครบรสเลย มีสูตรให้เลยนะคะ ลองดูสิ นี่สวยเลย อ่า นี่เป็นตัวอย่างของการเอามาใส่กล่องนะคะ เป็นรูปหัวใจ อันนี้เป็นดอกกุหลาบที่เป็นพวงพวง มีทุกรูปแบบเลยนะคะ วิธีการ ใครจะเอาสีเข้มสีอ่อน นี่น่ารักไหมคะ พอใส่กล่องแล้วเป็นหัวใจคู่นะคะ หากล่องเล็กๆแบบนี้มาใส่ รู้จักครูแดงก่อน เป็นครูที่สอนเด็กๆในโรงเรียนนะคะ ชอบทำขนม ชอบทำต้นไม้ วันนี้ออกมาแบ่งปันสูตรนะคะ สูตรเป็นสูตรจริงที่ครูแดงทำจริงๆเลย คำว่าตรงนี้ค่ะ สีดำๆ คลิกลงไปเจอสูตรเลยนะคะ เรามาดูกัน ก็ไปหาพิมพ์ที่เป็นรูปหัวใจนะคะ หลายๆอย่าง อ่า อันนี้เป็น อ่า ที่ทำน้ำแข็งเป็นก้อนๆในตู้เย็นนะคะ เป็นซิลิโคน อาจจะใช้กะทิเนี่ย เป็นกะทิกล่องนะคะ แล้วก็น้ำ มีส่วนของน้ำ น้ำตาลทรายขาว วุ้นนะคะ ครูแดงชอบใช้ตราจรวด อันเนี้ยกับสัดส่วนน้ำนี้จะพอดีนะคะ แล้วก็มีเกลือ มีสีแดง สีแดงสดนะคะ ใส่มากใส่น้อยนี่ครูแดงใส่มาก เพราะว่า วาเลนไทน์ก็อยากให้มันเจ่มๆหน่อย อ่า มีหม้อแล้วก็มีใบเตยสองใบนะคะ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราเอาน้ำเปล่า น้ำเปล่าใส่วุ้นลงไป แช่เข้าไว้ห้านาทีนะคะ ยังไม่ใส่น้ำตาลตอนนี้เพราะว่าเราอยากจะได้กลิ่นของใบเตยเนี่ย เดี๋ยวเราเอาต้องไปตั้งไฟก่อน ให้ใบเตยเขาออกกลิ่นนิดนึง จึงเอาใบเตยออกแล้วจึงใส่น้ำตาลนะคะ ตอนนี้ตั้งไว้ห้านาที อ่า พอห้านาทีแล้วก็เอามาตั้งไฟ เปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เพราะว่าน้ำเราน้อย เดี๋ยวเขาจะไหม้ด้านข้าง แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ให้ใบเตยเขา อ่า ออกกลิ่นมาสักแป๊บนึง จนให้วุ้นเนี่ยเขาสุก ถ้าเกิดเราใช้กะทิอย่างเดียวจะเปลืองนะคะ จะแพง อันนี้ก็ใช้กะทิน้อยแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไป กะทิกล่องข้อดีของกะทิกล่องคือมันจะไม่เสียเพราะว่าเขาใส่สารกันบูดมานะคะ ทำให้วุ้นเราอยู่ได้หลายวัน วิธีการเช็คก็คือ ยก ทัพพีมาแล้วมันไม่มีรอย ของวุ้นเหลือก็ใช้ได้ อันเนี้ย มีกลิ่นใบเตยค่ะแล้วเอาใบเตยออกนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีวุ้น ติดไปเยอะ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป ใช้ไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้คนตลอดเลย ให้น้ำตาลละลายแล้วเราจึงจะใส่ กะทิลงไปนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ แค่ว่าให้เขา ละลายเข้ากันดี แล้วก็ใส่ส่วนของ กะทิลงไป ใส่เกลือลงไป อันนี้ครบรสเลยนะคะ อร่อยเลย ใครจะไปทำเป็นวุ้นมะพร้าวก็ได้เลย ไม่ต้องใส่สี ก็คืออร่อยเลย ในสูตรของวุ้นจะแข็งพอดีนะคะ ไม่แข็งนัก ใช้ชั่งจะเป็นสัดส่วนที่มาตรฐานนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดไฟแรงขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็คนตลอด ในขั้นตอนนี้ต้องคนตลอดห้ามหยุดนะคะ แล้วเราไม่ให้เดือดมาก เดือดมากสีจะไม่สวย ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ที่จะทำให้ กะทิของเราขาวเนี่ย เราจะไม่เอาเดือดมาก เดี๋ยวจะเอาเดือดแค่ริมริมเห็นไหมคะ เดือดริมริมแค่นั้นพอแล้วค่ะ นะฮะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นถ้วยที่ครูแดงใส่วุ้นเขาไว้นะคะ ไม่เป็นไร ใส่ไป ไม่ต้องเอาไปล้าง ไอ้ตัวใบเตยนะคะ ไปใส่ไว้ในถ้วยเขาอยู่เดี๋ยวเขาละลาย แล้วก็แบ่งวุ้นออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน นะคะ เดี๋ยวครูแดงจะใส่สีแดงกับใส่สี ใช้สีขาว เป็นสีของ กะทินะคะ ใครจะใช้อันไหนมากอันไหนน้อยก็ก็ลองดู วันนี้ครูแดงจะหยอดสองอย่าง นะคะ ดูไปเรื่อยๆ จะหยอดแบบแดงก่อน หยอดแบบขาวก่อนแล้วแต่ชอบ จะลองให้ดูนะคะ นี่ใส่สีเยอะหน่อยเพราะว่า อยากจะให้มันแจ่มนะคะ วาเลนไทน์ อยากให้สวยอ่ะ ใครไม่ชอบก็เอาสีจางกว่านี้ก็ได้ อย่างวุ้นบางบางพิมพ์เนี่ยใส่สีแดงมากก็จะสวย อันนี้ไปปรับได้ เราก็ต้องเตรียมพิมพ์เรียบร้อยขั้นตอนการทำเนี่ยมันแป๊บเดียวแค่ต้มวุ้นเนี่ยสักสิบนาทีก็เสร็จแล้วนะคะ งั้นอุปกรณ์เราต้องพร้อม พิมพ์ใหญ่ เราก็ใส่ไปครึ่งเดียว ทุกอย่างใส่ไปครึ่งเดียวนะคะ พิมพ์ใหญ่นี่คุณแดงใส่สีขาว ส่วนในฟองดองเนี่ย ก็ใส่ไปครึ่งหนึ่ง ใส่สีขาวก่อนเหมือนกัน ถ้าใส่สีอะไรก่อน สีนั้นจะเด่นนะคะ ก็คือเขาก็จะไปคุมพื้นที่ทั้งหมดเลย สีที่ใส่ทีหลังก็เป็นสีที่แทรกเฉยๆแต่ก็เป็นศิลปะนะคะ แล้วเราก็ใส่ อันนี้คุณจะคุณแดงจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ จะทำให้ดูว่าถ้าเราใส่สีแดงก่อน สีแดงก็จะเข้ม แล้วมีสีขาวเหลือบเล็กน้อย ถ้าใส่สีขาวก่อน ก็จะมีสีแดงเหลือบ แล้วแต่ชอบนะคะใส่ไปครึ่งครึ่งนะคะ อ้าว เสร็จแล้วใส่สีแดงแล้ว อันนี้ ใส่สีขาวไปแล้วใส่สีแดง ถ้าเป็นฟองดองอันนี้เขาก็จะเป็นรูปร่าง ถ้าเป็นวุ้นไม่ได้สัดส่วนเนี่ย ฟองดองจะเละนะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนของการหยักอะไรเนี่ยเยอะนี่เราก็ใส่ไป สีขาวเป็นสีแรกนะคะ ใส่สีแดงเป็นสีที่สอง ก็จะออกมาขาวเยอะ ก็เหลือบสวยนะคะ ถ้าถ้าใจคุณแดงก็คืออยากสีขาวก่อนก็จะสวย เวลาก็คือให้ทันๆกันเลย ใส่อันนั้นเสร็จอันนี้ต่อเลยนะคะ พอวุ้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นงานชิ้นเล็กๆเนี่ย มันก็จะแข็งเร็ว บางครั้งมันก็จะร่อน เพราะว่าแข็งไปก่อนแล้วถึงใส่ส่วนอีกส่วนหนึ่งไปนะคะ อันนี้รูปหัวใจ อันนี้ก็น่ารักดี เพราะว่าพิมพ์เนี่ย เป็นพิมพ์ของน้ำแข็ง หาซื้อไม่ใช่ได้นะคะ เพราะว่าเขาแถมมากับตู้เย็น เขามนสวยดี ก็ใส่สีขาวไป นี่สีขาวจะน้อยหน่อย ก็ทำไปให้มันหมดวุ้น เดี๋ยวลงทุนไม่มากนะคะ ก็ได้ เดี๋ยวอยู่ถ้าใส่กล่องด้วย อย่างที่แดงใส่กล่องให้ดูนะ ก็เพิ่มราคาได้ ทำให้ของเรา มันน่าซื้อ วาเลนไทน์เขาไม่ค่อยถือกันเรื่องราคานะคะ เพราะว่าถ้าสวยเขาก็ซื้อ แต่แพงกว่าปกติได้ เนี่ย อันนี้นี่มันเร็ว เย็นไปก่อนแล้ว อันนี้คุณแดงก็ลืมใส่สี อ่า เสร็จแล้วพอเขา ปล่อยไว้สักครึ่งชั่วโมงเนี่ย เราก็ใช้มือแตะๆดูว่าเขาแข็งหมดก็เอาออกได้เลยนะคะ นี่พิมพ์อันนี้เนี่ยกดตรงก้นแล้วเขาจะออกมาเลย แล้วเป็นเงาเลยนะคะ สวย อันนี้มันจะอร่อยด้วย ไม่เหมือนกับวุ้นสีธรรมดา มีส่วนของกะทิคืออร่อยครบรส นี่ อันนี้เป็น ถ้วยวุ้นเลยนะคะ ที่เป็น อันนี้ไม่แพง เราอาจจะใส่ตัวถ้วยไปให้เขาเลย ไม่ต้องร่อนออก อันนี้แดงร่อนออกให้ดูว่า สีขาวมันไปอยู่ตรงกลาง นะนี่เรามาดู อันนี้ใส่สี เดี๋ยวดูซิ อ่า อันนี้สีแดงก่อน แล้วก็มาสีขาวจะ จะเห็นสีขาวเล็กน้อยนะคะ นี่ อันนี้ใส่สีขาวก่อน ก็จะเหลือบขาวเยอะ หรือใครจะเอาสีแดงให้มัน ไม่แจ่มเท่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้อันใหญ่ นี่ใส่สีขาวก่อนเนี่ยมันจะมีสีแดงเป็นจุดกลาง นะคะ ตอนนี้เราต้องใส่ถุงมือนะคะ คนขาย คนทำ แม้แต่เราทำอยู่ที่บ้านเราก็ต้องใส่ถุงมือ เพราะว่า มันเป็นของที่เสียง่ายเนาะ นะ อันนี้เป็น ใส่สีแดงก่อนนะคะ เนี่ยมันก็จะ เห็นสีขาวนิดหน่อย ตรงกลาง แต่ว่าอันเนี้ยที่ลงไปปุ๊บเนี่ย สีขาวก่อนแล้วก็สีแดงตาม อันนี้สีแดงก่อนแล้วขาวตาม นี่เรามาดูในพิมพ์ อันนี้พิมพ์นี้จะแพงหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็ใช้ได้นาน บางทีเราเขาไม่ได้กรีดมาเนี่ย เราต้องกรีดให้เป็นสี่ สี่ส่วนแบบนี้นะคะ กรีดเพียงครึ่งเดียว แล้วเราก็อ้าออกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหล่นลงไปเลย บางทีซื้อมาแล้วไม่ได้กรีด เราต้องไปกรีดเอง ใช้มีดเฉือนไปสักครึ่งหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ฟองดอง ปึ๊บ นี่ออกมา สวยเลยนะคะ นี่ อันนี้ลงสีขาวก่อน ก็จะเหลือบสวยแบบนี้ นี่เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ทำขายกันในช่วงวาเลนไทน์นะคะ ไปปรับสีเปลี่ยนสีได้เลยตามใจชอบนะคะ วันนี้ครูแดงมานำเสนอแบบละเอียดทุกขั้นตอน โดยเฉพาะสูตรวุ้นนะคะ อร่อยมากมายเลยจากครัวติดโบ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามนะคะ เม้นพูดคุยกันได้ สวัสดีค่ะ